สวัสดีค่ะ ฟ้า Underfah นะคะ วันนี้ฟ้าก็วาร์ปมาที่ All Things Hair ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากทำผมเก่งๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามที่ All Things Hair นะคะ ตรงนี้ ซึ่งวันนี้ฟ้าก็จะมาสอนทำผมไปเล่นสงกรานต์นะคะ เปียกน้ำก็ไม่พังง่ายๆแน่นอน หรือว่าใครอยากจะให้ฟ้าทำผมทรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะเลยค่ะ ไปดูเลย มาเริ่มต้นจากการสระผมด้วย Sunsilk Sakura ตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ เขาจะช่วยป้องกันผมของเราจากแสงแดดนะคะ เวลาที่เราออกไปเล่นน้ำ ทรงแรกนะคะก็จะเป็นเปียนูนเนาะก็จะแบ่งผมนะคะ ออกเป็นสองข้าง ก็จะแบ่งตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็นำผมด้านหน้าออกมาแบ่งเป็นช่อเล็กๆสามช่อนะคะ ถักเปียเหมือนเปียก้างปลาธรรมดาเลย แต่ว่าถักโดยการกลับด้านนะ จากปกติเราจะทับมาด้านบนเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้จะเปลี่ยนเป็นสอดด้านล่างแทนแบบฟ้าเลยค่ะ จากนั้นก็เก็บผมด้านข้างสอดด้านล่างมาเรื่อยๆเลยค่ะ ถักจนสุดปลายผมเลยนะคะ แล้วก็นำยางมามัดได้เลย แล้วก็เริ่มอีกข้างหนึ่งค่ะ โดยการถักเหมือนเดิมเลยนะคะ แค่นี้ก็ได้เปียนูนสวยๆแล้วนะคะ แน่นมาก
ทรงที่สองนะคะ คือทรงบันสองข้างนะคะ ก็แบ่งผมออกมาเป็นสองข้างแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็รวบผมโดยให้ผมอยู่ประมาณหูนะคะ ใช้หนังยางมัดผมได้เลย จากนั้นก็แบ่งผมออกเป็นสามช่อ แล้วถักเปียสามจนสุดปลายค่ะ นำเปียที่ได้มาหมุนวนเป็นบัน จากนั้นก็ใช้กิ๊บดำติดให้อยู่ทรงค่ะ เสร็จแล้วลุคที่สองบันสองข้างน่ารักน่ารักค่ะ
เสร็จแล้วนะคะกับทรงผมปังๆเปียกน้ำก็ไม่พังทั้งสองทรงเลย เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะทำผมทรงอื่นๆนะคะ เข้าไปติดตามในที่ช่อง เอ ที เอช เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าต้องไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบาย ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ